ตำโจ๊ะโจ๊ะครับทุกคนหูมาครับทุกคนเรามาเริ่มต้นนะครับ เป็นส้มตำเผ็ดๆกับกุ้งสดเลย ตำโจ๊ะโจ๊ะเผ็ดตายไม่เอาเรื่องครับทุกคน300 บาทได้เยอะแบบนี้จุกๆอีกแล้ว โอ้ แน่นๆเลยครับเสริมทับด้วยเกาเหลาทะเลแบบพริกล้นๆแบบนี้เลยครับทุกคน ตำโจ๊ะโจ๊ะครับตำเผ็ดตายไม่เอาเรื่องครับทุกคนหูเครื่องแน่นๆนะครับผมทั้งกุ้งสุกกุ้งสดนะครับหอยแครงปลาหมึกโอ้โห เผ็ดมากดูสิแค่สีก็แบบแซ่บมากแล้วทุกคน สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ตำโจ๊ะโจ๊ะครับทุกคนหูหมดเนี่ยครับคือ300คือตำโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็ซื้อเกาเหลาทะเลมาอีก120เป็นหมดเนี่ยครับ420กี้ก็ว่ายังราคาดีมากเลยนะครับ มันแบบว่าทุกๆเดือนเราจะต้องอยากจะกินนะครับทุกคนเพราะมันคุ้มค่ามากนะครับไปเดี๋ยวเรามากินกันเลยหูพริกเผ็ดแล้วแบบแสบท้องแสบไส้เดี๋ยวขอกินตัวช่วยในการแบบลดในการแสบไส้สักนิดนึง น้ำเขียวๆคลอโรฟิลครับ มากินกันเลยครับทุกคนต้องขออนุญาตใช้ตะเกียบนะครับเพราะว่ากลัวแสบมือมากนะครับมาครับทุกคนเรามาเริ่มต้นนะครับ เป็นส้มตำเผ็ดๆกับกุ้งสดเลย อร่อย วันนี้นัวกำลังดีครับไม่นัวเลิก อู้แต่เผ็ด หอยแครงคือได้จุกมาก หมึกเอยหอยเอย ได้เรื่อง ไก่ช่ำๆ อร่อย นี่คำนี้เลยครับพริกจุกๆ ขนมจีนแก้เผ็ดนะ เส้นมะละกอแทบจะไม่มี <laughs> เรื่องรสชาติเนี่ยแล้วแต่คนชอบเนาะทุกคนแต่ความคุ้มค่าเนี่ยพี่ก็พูดเสมอทุกครั้งที่กินว่ามันคุ้มค่ามากนะ ค่าพริกก็200นะฮะ <laughs> พริกเยอะมาก โอ้ <laughs> คลิปนี้จะมีแต่ฮู้ว้า alfachlorophyllplus ครับทุกคน ถ้าเกิดเผ็ดๆมาเนี่ย ลดอาการแสบปากได้แบบได้ดีมากๆทันทีเลยนะครับที่เห็นชัดเจนมากเนี่ย เพราะว่าก็มีคนหลายคนถามกี้ว่ากินอาหารเผ็ดๆกินอาหารรสจัดมีแสบท้องแสบไส้หรือว่าแบบว่ามีอาการกรดไหลย้อนอะไรต่างๆบ้างหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าทุกครั้งนะครับที่ถามมากี้ก็จะตอบในคลิปไปนะครับอย่างเดือนที่แล้วที่กี้กินไปนะครับตัวกุ้งแช่น้ำปลากี้ก็เนี่ยครับผมใช้ตัวนี้ครับผม alfachlorophyllplus ครับของแบรนด์ Real Elixir นะครับทุกคนตัวนี้ที่คุณหมากปริญเป็นพรีเซนเตอร์จำได้ไหมครับนั่นแหละครับดีมากเลยนะครับทุกคนคือ1ช้อนของเขาครับจะเท่ากับการกินผัก10กิโลเลยนะครับมันเหมาะกับใครบ้างคนที่ไม่กินผักหรือคนกินอาหารรสจัดแบบกี้แบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทานได้นะครับช่วยลดอาการแสบไส้ต่างๆให้กับเราได้ด้วยนะครับผมรวมถึงแก้อาการกรดไหลย้อนนะครับเป็นการขับถ่ายของเสียต่างๆออกจากร่างกายคือประโยชน์เยอะมากเดี๋ยวกี้ขึ้นไว้ให้ดูนะครับทุกคน นี่ ชงออกมาแบบนี้ครับ1ช้อนของเขาเท่ากับการกินผัก10กิโลนะครับแล้วเราก็เนี่ยเขย่าเขย่าได้อันนี้คือคนธาตุเบานะครับก็สามารถที่จะแบบว่าชงกินทั้งวันได้ถ้าเกิดใครธาตุหนักหรือว่ากินอาหารรสจัดมากๆก็ชงขวดเล็กก็ได้ทุกคนเข้มข้นแล้วเอาไปผสมผสมต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยละลายน้ำได้ไวมากแล้วกินอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมครับที่กินไปเนี่ยตอนนี้เริ่มหายเผ็ดละแป๊บเดียวเลยครับทุกคนเพราะว่าเขาจะช่วยลดอาการแสบปากแสบไส้ให้กับเราได้ดีมากๆนะครับทุกคน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจ1กระปุก499แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับโปรโมชั่นซื้อ2แถม2ในราคา999 บาทนะครับยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับทั้งตัวที่เป็นเพจของเขาหรือว่า Line Official นะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางร้านขายยาต่างๆนะครับผม Shopee Lazada นะครับแอปเขียวแอปม่วงอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับผมยังไงก็ไปสั่งได้นะครับตามช่องทางตรงนี้เลยนะครับทุกคนมีไว้ติดบ้านดีมากๆเลยนะครับทุกคนกินเป็นประจำยิ่งดีครับ เพราะตัว alfachlorophyllplus ตัวนี้ครับทุกคนเขาจะช่วยในเรื่องของระบบภายในของเราเป็นการดีท็อกสารพิษนะครับของเสียต่างๆออกจากร่างกายและเมื่อข้างในร่างกายของเรามันสะอาดข้างนอกมันก็จะดูดีด้วยนะครับผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งนะครับกลิ่นตัวกลิ่นปากต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับทุกคนยังไงไปลองหากันได้นะจ๊ะ alfachlorophyllplus จากแบรนด์ Real Elixir ครับทุกคน เรากินเผ็ดกินอาหารรสจัดนะทุกคนเนาะก็ต้องแบบว่ามีตัวช่วยในการดูแลตัวเองด้วยนะครับตัวนี้เขาทำมาจากตัวต้นอ่อนอัลฟาฟาครับทุกคนดีมากดีต่อสุขภาพจริงๆครับ ลงไปยั่วเลยครับ ยั่ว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  ในขณะกี้ยังไม่กล้าใช้มือเลย <laughs> กลัวแสบ หอยแครงเขาล้างสะอาดมากเลยครับ ไก่ก็อร่อย เอามาจุ่มน้ำกินอย่างเงี้ย คุ้มมากทุกคน ที่ชอบซื้อกินเวลาที่แบบว่าไม่มีเวลาทำกับข้าวไงครับไม่มีเวลาตำเอง กินง่ายเหมือนกินน้ำเปล่าเลยครับ กลิ่นนี่แทบจะไม่มีเลย กินกุ้งไม่รู้กี่ตัวไปแล้วเนี่ย ปิดท้ายด้วยหมึกและหมูยอต่างๆนะครับทุกคน ปิดท้ายเท่ากับกินต่ออีกตั้งเยอะ <laughs> เดี๋ยวกี้นะครับจะไปไลฟ์ทานต่อนะครับกินไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับอาจจะได้แบบว่าไม่เหงาเนาะเวลากินส้มตำมันต้องมีเพื่อนคุยกันไปนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจตัว alfachlorophyllplus นะครับตัวนี้จากแบรนด์ Real Elixir นะครับทุกคนที่คุณหมากปริญเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับตามช่องทางตรงนี้เลยเดี๋ยวกี้ทิ้งไว้ให้นะครับผม1กระปุก 499 นะครับแต่มีโปรโมชั่น 2 แถม 2 อยู่ตอนนี้นะครับรีบไปจัดกันนะครับทุกคนดูแลตัวเองไปด้วยนะครับเราจะได้ทานแซ่บๆไปนานๆนะครับผม alfachlorophyllplus จาก Real Elixir ครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้เดินต่อไปวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย